เทพนะครับ
คนตัวน้อยมาหันกะ ตัวน้อยเกินอ่ะ เออ
เป็นตัวแทนจากธนาคารกรุงเทพนะครับเชียงใหม่นะครับ
เดี๋ยว
ชุมชนมีสุขครับ ฝากของเรื่อง กลางเติ้ลนะครับ
แม่จะเลี้ยงวันเกิดแม่
ท่านเดียเชิญเลยครับท่านเดียต่อเลยครับผม เป็นตัวแทน อาจจะนี่เป็นตัวแทนของท่านววชิรเมธีนะครับพระเมธีวชิโรดมนะครับที่ส่ง ตัวแทนนะครับจากไร่เชิญตะวันนะครับมามอบของขวัญนะครับให้กับทางแม่พึ่งด้วยนะครับเชิญท่านเดียนะครับ เชิญทีมงานไร่เชิญตะวันข้างหน้าเลยนะครับ
อย่างพวกอย่างได้หมดละมันมีอย่างกินสักอย่างเด้อ กิน อย่าง เดี๋ยวไปไปเป็นมีแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสร้างส่งกันรูปเดียวนี่ผม เนี่ยเอาไปเลย
ของขวัญจากพระอาจารย์นะครับพระอาจารย์วชิระเมธีนะครับ จากทีมงานไร่เชิญตะวันนะครับวันนี้มาเป็นตัวแทนของ ท่านวชิระเมธีนะครับมอบของขวัญนะครับแล้วก็ร่วมงานวันเกิดแม่ผ่องพรรณ ปาละพงศ์นะครับครบเจ็ดสิบแปดปีในวันนี้ด้วยนะครับ
กดภาพส่งให้ผมเนี่ยอย่างเงี้ยเขาก็ส่งเนี่ยกดตรงนี้มาก่อน อยากส่งอะไรอย่างเขาก็ส่ง ถามละอ่อนผมก็ถามละอ่อน อาตะกี้อาจารย์ไปห้องเพลงเนาะเดี๋ยวไปส่งไปเออ
โอ้พ่อรัฐกำลังมา
วันที่อย่าง
พ่อรัฐมาตันเหรอ พ่อรัฐกำลัง พ่อรัฐกำลังมา
มีนา
เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปเห็นรอบนึงนะครับเนาะ
เดือนเกิดผมกับมีนา
ขอทีมงานเราถ่ายรูปเอารูปกลับมาอีกรอบนึงนะครับพ่อรัฐกำลังมาเนาะ
แม่บอกจะได้ดู จะได้ดูเรื่องถ่ายรูปวิดีโออย่างนี้ผมได้หมด
เดี๋ยวขอถ่ายรูปเห็นรอบนะครับ
แม่ตอนนั้นไปจ้างคนอื่นแปลง
เห็นรอบเห็นรอบ
มีแล้วแต่จะเฮ้
จะทำ ซี จี ตัดรูปพ่อรัฐใส่ก็จะบางงามเนาะ
ถึงวันนี้ก็ไปท่านไปนี่ก็เลยมีประสบการณ์นักหน่อยอะค่ะ ได้ครับแม่จัดที่ไหนล่ะ ถ้าไม่อีรู้จัก เอาเอามุมไหนจะเอามุมไหนที่ตะล่างท่านก็
หมดแล้วเนาะ
สุดยอดสุดยอดสักกี่โมงไป
เดี๋ยว มีหน่วยงานหรือตัวแทนของท่านใดจะ
เดี๋ยวแม่เอาเอา ตั้งเก้าโมงเรื่องรูปเรื่องอย่างผมเดี๋ยวผม
มอบของ ขวัญให้กับแม่ทองพันธ์หรือครับ
ทำได้หมด
ถ้าบ่มีจะได้ปล่อยให้ทาง
ต้องจ้างครับผมใส่รูปได้ถ่ายวิดีโอได้คลิปได้
วงดนตรีพญายองนะครับ